เมื่อวันที่ 21 ธันวาคมที่ผ่านมาเนื่องในวันอายุวัฒนมงคลครบรอบ 81 ปีหลวงพ่อทัตตาชีโว ณ ลานธรรมเบื้องหน้าพระมหาเจดีย์ทัตตาชีโว ศูนย์อบรมเยาวชนกาญจนบุรี ได้จัดพิธีตักบาตรพระภิกษุสามเณรจำนวน 81 รูป โดยมีพระครูปลัดทวีพรหมเทโวท่านประธานสงฆ์ให้ความเมตตาเป็นประธานสงฆ์ในพิธีกรรมงานบุญ และภายในงานบุญพิธีนะครับ พุทธศาสนิกชนได้กล่าวคำแสดงตนเป็นพุทธมามกะ เพื่อแสดงถึงความเป็นชาวพุทธอย่างแท้จริง สำหรับผู้แทนนำกล่าวนะครับ คือกัลยาณมิตรชลียามังกโรไทย จากนั้นทุกท่านได้ร่วมกันปฏิบัติธรรมกลั่นใจให้ผ่องใส หยุดนิ่งที่ศูนย์กลางกายฐานที่ 7 ตามเสียงนำนั่งสมาธิของหลวงพ่อ จากนั้นกัลยาณมิตรอารยาวงศ์ไทย และกัลยาณมิตรเรไรราคา ได้นำกล่าวคำถวายจตุปัจจัยไทยธรรม เสร็จจากนั้นนะครับกัลยาณมิตรอาจารย์วิไลวรรณบ่อวารี และกัลยาณมิตรกิรณารักวงศ์เป็นผู้แทนสาธุชนนำกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน พร้อมกันนี้พระภิกษุสามเณรได้แปรแถวเพื่อรับบิณฑบาตและเป็นเนื้อนาบุญให้แก่พุทธศาสนิกชนที่ได้จัดเตรียมข้าวสารอาหารแห้งมาร่วมงานบุญใหญ่ในครั้งนี้ สำหรับการจัดตักบาตรในครั้งนี้นะครับก็เพื่อน้อมบูชาธรรมกตัญญู 81 ปีหลวงพ่อทัตตาชีโว ซึ่งทุกท่านที่เดินทางไปร่วมสั่งสมบุญกุศลนะครับก็ต่างตั้งใจน้อมนำบุญนี้ถวายแด่หลวงพ่อทัตตาชีโว คุณครูไม่เล็ก ผู้เป็นพระพ่อที่เคารพรักยิ่งของลูกๆ นับเป็นภาพแห่งความปลื้มปีติใจครับของการสร้างมหาทานบารมีในพระพุทธศาสนา ในโอกาสนี้คณะท่านเจ้าภาพยังได้น้อมถวายปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์และสามเณรด้วยความปลื้มปีติใจในบุญกันทุกท่านครับ